Green Report ในวันนี้นะคะ พาไปที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ จะไปทำอะไรนั้นติดตามจากพี่บอยได้เลยค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ไปดูผลงานนักศึกษาครับที่รวมกลุ่มกันในการคิดค้นนวัตกรรมกำจัดขยะเพื่อชุมชนครับ ซึ่งจังหวัดจันทบุรีเองก็มีกิ่งผลไม้จำนวนมากนะครับ น้องๆเหล่านี้นำไปแปรรูปเป็นอะไร ติดตามกันครับ เพาะเห็ดนางฟ้าจากขี้เลื่อยกิ่งผลไม้เมืองจันทร์ผลงานของน้องจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีที่ผ่านด่านเยาวชนทั่วประเทศ รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมการจัดการขยะอย่างยั่งยืน รับเงินและทุนพัฒนาชุมชนรวมกว่า 130,000 บาท
เขาจะมีพวกกิ่งไม้เงี้ยแล้วเขาก็จะเผามันเป็นมลพิษอะค่ะทำให้แบบเกิดฝุ่น PM 2.5
ตลอดข้างทางเลยอะค่ะ บางทีนี่เขาชาวบ้านเนี่ยเขาไม่รู้ที่กำจัดเพราะต้องรอให้มันแห้งมันก็กลายเป็นขยะชุมชนในปริมาณมากค่ะ จากกระดาษค่ะ กระดาษแค่2แผ่นใบสมัครแค่2แผ่นมันออกมาเป็นโครงงานได้คะแนนนี้ก็ภูมิใจค่ะ
เป้าหมายพัฒนาชุมชนเขาวัวอำเภอท่าใหม่ โดยมีชาวบ้านสนับสนุนน้องๆ ได้ต่อยอดพัฒนาเครื่องจักร อุปกรณ์และโรงเรือนเพาะเห็ด ให้ชุมชนได้นำกิ่งผลไม้มาแปรรูป เพาะเห็ดนางฟ้า สร้างรายได้ให้ชุมชน ลดการเผาลดขยะเกษตร ซึ่งวิจัยแล้วได้ผลดี
ก็รู้สึก ยินดีครับที่ว่าโครงการมันสำเร็จไปได้ด้วยดีครับเพราะว่าเราก็อยากให้โครงการมันสำเร็จแล้วก็ส่งต่อไปให้กับชุมชนได้ด้วยครับ
จะมาทำด้วยกันอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ เพราะว่าเหมือนเกิดมาด้วยกันแบบว่า ตอนนี้เราแบบ มีจุดเริ่มมาด้วยกันค่ะ ก็จะพยายามไปถึงจุดสิ้นสุดด้วยกันค่ะ
มันก็ดีใจนะคะที่ว่ามัน มีคนมาสนับสนุนในชุมชนที่ให้ก่อเกิดรายได้ เพราะว่าจริงๆแล้วของเราเป็นอาชีพเกษตรกรรมใช่ไหมอันนี้เราทำได้ก็เป็นอาชีพเสริมอีกตัวหนึ่งที่ว่าสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนค่ะเราได้กำจัดขยะที่เราตัดกิ่งทิ้งไปโดยทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ เราเอามาทำตรงนี้อนาคต
พิสูจน์แล้วผลงานทำได้จริงชุมชนสิ่งแวดล้อมได้ประโยชน์ สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์การสหประชาชาติ ทางด้านความมั่นคงทางอาหาร ยุติความยากจนการเติบโตทางเศรษฐกิจ และการบริโภคที่ยั่งยืน
กิ่งไม้พวกนี้เขาก็ต้องมีการตัดแต่งน้องทีนี้การมองเห็นสิ่งเหล่านี้นอกจากชาวบ้านเนี่ยพอมากองเอาไว้สิ่งที่เขาทำได้ในภูมิเป็นเดิมเนี่ยก็คือการเผาน้องๆก็มองเห็นว่าแล้วถ้าเราเอามาป่นเอามาทำให้มันเป็นส่วนผสมหนึ่งในการเพาะเป็นแหล่งกำเนิดของเห็ดเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมวันนี้เราส่งมอบโครงการนี้ ให้กับชุมชนของเขาวัวของท่าใหม่เนี่ยเราก็รู้สึกว่า ทั้งชาวบ้านเองก็ให้ความสนใจแล้วเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ซึ่งในฐานะขององค์กรที่ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาก็รู้สึก ภาคภูมิใจ
เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อม รอไม่ได้ ปันปลูกคิดนี่นะครับปีนี้จัดเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับปีที่แล้วน้องๆจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับไปไกลถึงขนาดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนสร้างรายได้อย่างยั่งยืนเลยนะ
ค่ะ
โอ้
ครับ
โอ้โฮ
โหโครงการดีๆแบบนี้น่าสนับสนุนให้มี
ครับ
โอ้
ยาวๆเลยนะคะพี่บอย
ค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ